โอ้ย
สวัสดีครับทุกคน
ไปตำบักทั่วเขียวปีกินกับปลาทู
ไปเป็นฟันด้วยขอร้อง
ตำบักทั่วปิ้งปลาทู แซ่บแซ่บ
ร้านอันนี้ไม่อยากมีแขกคนบ้านนอกมาทำตำมะฮุ่งเนื้อแข็ง
เห็ดตายไม่เอาเรื่อง
อ๋อ สาวกาฬสินธุ์
มาใส่เบิร์ดฮอ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาค่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามาส้มตำ
หมานหมานหมาน
ขาดคนตำเรียกพี่
สมน้ำหน้าพรุ่งนี้ก็ขี้แตก
ไหว มาดูนี่มาดูนี่อันนี้เป็นที่ญี่ปุ่นกินอะใบอะไรอะ
ถามสามีทำไมสามีเป็นฝรั่งเนาะเตียว มาดูคอยใหญ่ๆ
ปอบบอกโคยที่ไหนปลาครับ โอ้ยตูดเปียก เปียก
ทำไมทำอันนี้โอ๊ยเตียว
เนาะ
สวยไหมล่ะเมียจะสวย
โบ สวยแล้วอยู่ที่นี่ไม่เอาเหมือนเด็กวัยรุ่นเงือดแหงสวิตเซอร์แลนด์ตำมะฮุงเราใส่
เอา
ผักจาไมกาอร่อยนอนดีด้วย จันรักเธอ
จ้ะ
โอ้ยคุณเมียก็อยากเอาอะไรอีก
มะระอีฮูมผักคุณตูอีฮูมมะเขือรายมีข่าด้วยพี่น้องใบมะกรูดโอ้โหเอาต้นหนึ่งดีกว่า
ถ้าเราซื้อมันตายกับแมวไม่รู้ เราทำอะไรไม่ดีทำอะไรผิดเนาะ
เราซื้อหนึ่งอันวันนี้
ซื้ออีกตายอีก มานานไทยกับคุณเมีย นานไทยอันนี้เป็นอยู่โรงงาน ผัก บริษัทที่ทำผัก เข้าไปตรงโน้น ทีนี้
ว้าว
เยอะมากอยู่ โอ้ยคุณเมียก็อยากเอาอะไรอีก
มีถั่วปีด้วยถั่วเดี๋ยวพี่ติ๋วจะไปตำแซ่บ แซ่บแซ่บกำเท่าไหร่ไหมคะขาแตงมารุนเรามาชิมกันครั้งแรก ครั้งแรก
แตงใบ
แตงมารุน
ไม่ใช่แตงใบรุ่นกินอันนี้ก็เหมือนเด็กวัยรุ่น
เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกัน เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บได้
เงืดไหลพี่น้องเรามาที่นี่เราก็อยากมากินข้าว มีคนที่ ร้องไห้อยู่ในรถเอ้ยมันไก่ไม่หิวจะตายเข้ามายังไม่ได้กินข้าวไปนู่นไปนั่น เฮ้ย
อาบูโน่ชิมก่อน
กินแล้วคึกคักนะคะ แตงมารูนอ่ะเออฮะคึกคักมาก ที่นี่เลย
ขอบคุณมากเลยฝากเพจด้วยค่ะ อันนี้ทั้งแจกทั้งแถมคุ้มมากขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านอันนี้ไม่อยากมีแขก
น้ำปลาแดกใส่น้อน
มีคนบ้านนอกมาทำตำมะฮุ่ง เนื้อแทง
เห็ดตายไม่เอาเรื่อง
อ๋อ สาวกาฬสินธุ์ที่ว่าลูกสาวที่ว่าทิ้งไว้อยู่กับพ่อใช่ไหมแล้วแม่อยู่เมืองไทยตอนนั้นใช่ไหม
อ่ะมามามาใส่เบิร์ดห่อ
ใส่เบิร์ด
ทำปูปลาร้าได้ค่ะ
ใส่อีก
มา มาค่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามาส้มตำ
หมานหมานหมาน โอ้ยแซ่บอยู่เด้กินกับขนมจีนเนาะ
มีป่ะ
บัว
เฮ้ย ขาดคนตำเรียกพี่
สมน้ำหน้าพรุ่งนี้ก็ขี้แตก
ไหว อันนี้คือน้องเขาให้พี่จิ๋วตำเองไม่คิดมูลค่าให้ทานฟรีสาราข้าวไทยนะคะเด้อตามงานไทยอุดหนุนน้องแน่
ลูกชิ้นกับกะหล่ำผัก3 ไม้ 10 แฟรงค์ ปะ กินแล้วไปหากินเมียก็ขโมยเนาะ คนญี่ปุ่นก็รู้เนาะวาซาบิ ว้าวอุโนยังไม่เคยเห็นอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่นี่เขามีเบิร์ดจริงๆผักเยอะเยอะอยู่น้ำลายแตกเรียงปอบ
จ้ะ ข่าตะไคร้พร้อมใบมะกรูดอยู่นี่ต้มยำ ต้นละ700มะเขือลายไม่ใช่ท้องลายนะมะเขือลาย ต้นละ6ใบมะกรูดต้นละ45ต้นมะโอ้โหเอาต้นหนึ่งดีกว่า
พี่ถ้าพี่เอาไปพี่เปลี่ยนกระถางแนะนำให้เปลี่ยนกระถางใส่กระถางใหญ่ไว้
กระเจี๊ยบ อะไรอีก
มาดูนี่มาดูนี่ อันนี้เป็นที่ญี่ปุ่นกินอะใบอะไรอะมีข่าด้วยพี่น้องต้นละเท่าไหร่เนี่ย
ต้น15 แฟรงค์ ประมาณ500 บาท
มาดามหอยแอนสาวกาฬสินธุ์
มันนอกมันนอก
เอาประกอบ
ทำไมทำอย่างนี้โอ๊ย
สวยไหมล่ะเมียจะสวย
สวยแล้วอยู่ที่นี่ไม่เอาเหมือนเด็กวัยรุ่น บัวบุ อยู่ที่นี่ไปหาเมียใหม่ เงือดแหง
เมสซี่ฟีเมาอ่าง ชื่นใจไปงานไหนไม่เคยที่จะเดินตัวเปล่ามีแต่ถุงสัมภาระ อันนี้ถ้าเป็นเงินไทยบ้านเรา 1,500 ต้นใบมะกรูดเรามาดูว่ามันจะตายดับแนวอีกไหมไปกลับบ้าน
ไม่มีอะไรจะเว้าเหรอ
กลับค่ะ
เออกลับ
ร้อน โอ้ย
ตากเปียก ไปแล้วเนาะ ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน
ไปตำบักทั่วเขียวปี กินกับปลาทู
กับปะพูไปเป็นฟันด้วยขอร้อง
ตำบักทั่วปิ้งปลาทู
โอ้
<laughs> แซ่บแซ่บ
บ๊ายบาย